ก็คลิปนี้นะคำเตือนคลิปนี้เสียงดังชิบหายเลยแล้วก็มีการพูดคำด่าทุยมีการพูดคำหยาบเยอะมากแล้วก็ อยากให้ทุกคนมีผู้ปกครองดูด้วยนะฮะบอกว่าไหนดีไม่ดีแล้วก็ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมดูไฮไลท์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ ไหนวะ
มึงอาจจะเป็นเพราะมึงใช้ภาษาอังกฤษนะเว้ย
ไอ้เชี่ย1.50เออเชี่ยกูใช้ภาษาอังกฤษป่าวะเปลี่ยนภาษาดีกว่า
เออลองเปลี่ยนภาษาดิเขมรเขมร
ภาษา
ออกเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษา
เขมรเขมร
เขมรพ่อ
<laughs> มันมีกูใช้อะไรอ่ะรักเลยอ่ะภาษาเขมรอ่ะเอาอะไร
เกาหลีเกาหลี
เกาหลีอ่ะ
เฮ้ย
เออประเทศของไลน์อ่ะ
มาเกาหลีเกาหลี
เออ
ไม่ใช่ไต้หวันเหรอ
เออ เอา
ไม่
ไม่
อะไรไลน์เฟน
ประเทศไต้หวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรออกคลิปอ่ะ
<laughs>
มึงโดนนะมึงโดนไม่พี่
อ้าว ถ้าอยู่ดีๆกูหายไป อ้าว
ถ้ากูตามหามึงกูไปคนแน่
เอาล่ะทุกคนเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไต้หวันเรียบร้อย
ภาษาเกาหลี
เกาหลีไม่ใช่เลย
ไต้หวันพ่อ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ตัดออกด้วย
กูว่ากูไม่หายคนเดียวละ
แล้วกดภาษาเกาหลีเรียบร้อยแล้วกดไปเลยนี่นะรอบแรกเหมือนเดิมภาษาเกาหลี
อุ้ยส่งจินอูต้องออกแล้วเปล่า
จง ออกมา ลาวตาของฉัน บาวอนุบิส โอ้
ไอ้เหี้ยเอา
ไอ้เหี้ย อนุบิสแม่งไอ้เหี้ยดำ
อีกแล้วเหมือนกันไอ้เหี้ย
โชว์โชว์
ปึ๊ด
เปลี่ยนไปในสัตว์
ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาเปิดตู้บัฟอีกทีนะฮะตอนนี้เป็น4 ทุ่มของวันเดิมที่ตู้เข้าอะแต่ว่าผมจะเก็บไว้ลงวันพรุ่งนี้เพราะว่าจะได้มีคลิปลง ก็คือวันนี้แหละที่คลิปลงนี่แหละ โอเคนะ โอเคไม่พูดมากเปิดเลยเอาจังหวะเกมเผลอตู้เพิ่งมา ปึ๊บ ควาย ไอ้เหี้ยกูแชร์หน้าจอก่อน
แชร์แล้วแชร์แล้ว
อ๋ออันนี้เป็นทางหน้าจอใช่ปะโอเคดี ไอ้สองสาม
มึงร้องเพลงเอามึงร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
แมวลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยเสียงกูเพราะเกินลิขสิทธิ์ถึงขั้นต้องลงอะสไตล์กูเลยอะ กูเปิดถูกตู้เนี่ยไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ดูไม่มีวี่แววเลยวะไอ้สัตว์
เขาลืมมาใส่
เออกูเปิดถูกตู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ
ลองมันโดดลงตู้ดิ
ได้
โดดหนีไอ้เหี้ย
ไม่โดดหนีกูหรอก เออโดดมาหากูอะ
มันโดดมาเข้าตัวมึงไม่โดด
เออโดดเข้าตัวกูอะ
เข้า
โดดหนีนะอี
แล้วมันก็มา มาไดโนตัวที่3กูเหลือจะเชื่อโอกาสออกก็เท่ากันทำไมโอกาสออกพวกนั้นมันเยอะกว่าด้วยไอ้เหี้ย
เออไอ้มึงฟังนะไอ้เหี้ย ระหว่างเจตัวบัฟหนึ่งตัวกับไอ้ไลโน่สามตัวตัวบัฟไม่ง่ายกว่าไอ้
เจอตัวบัฟแม่งยังง่ายกว่าอีกอะ เฮ้ยใครมาใครมา
มา
ก่อน
บอล
ก่อนมา
โอ้ไม่นะไอ้เติ้ลไม่มา 1
มาดู
2 3 4 5 6 7 8 9นี่9รอบเพราะว่าเป็น9ดาว
ไอโชว์
เฮ้ย
ทำไมแค่8ดาว
รอดู
ตอนแรกก็ไม่เชื่อสุดเลยหรอกหลังๆเริ่มงอมไงอะ
มาละ
ก็ได้
โอ้ได้เหี้ย
จริงไอ้เหี้ย
ได้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยได้แกะไอ้เหี้ยแกะยักษ์สับสอน
ไงกว่าอันเนี้ยได้อันต่อไป
ใช่เหรอกี่รอบ
เออ
ฟังนะ
เตรียมพอละ
100 กว่าตัว
27เหรอ
ไปตายมาแล้ว
อ้าวมือลั่นมือลั่นมือลั่นไอ้เหี้ยกูมือลั่นกูยังไม่ทันได้นับเลยเหี้ย
ไอ้วงการเกมไม่เงียบไปโชว์
ไอ้เหี้ยแล้วมันได้ยัดใส่ตู้ให้กูไหมเนี่ย
เจ็ดแม่ฝนตก
โอ้
ไฟพรุ่งนี้
กี่รอบปอนกี่รอบกี่รอบกี่รอบ
28ตามเลข
ตามเลขตั๋ว28แล้วกดหรือว่า <laughs> กดรอบ28
28เลย
กดรอบ28เลยนะ1 2
กูรอดูคลิปแล้วกันกูไม่ว่างนะเจอกัน
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยสุดแบบนี้สุดแบบนี้
มาละ
สุดแบบนี้เออมาดิมาดิเหี้ยไม่มาได้ไงโอ้กล้องข้าวกูไม่หิวเลยเหี้ยมาทำไมวะเหี้ยเอ้ย
อีกแค่สี่
โคตรเกลือเหี้ยไม่เป็นไรมีเพชรเยอะกด120รอบไหม
และเกลือ
ก่อข้าวไป120กด120รอบดีไหมไอ้เหี้ย
เก็บที่งั้นอ่ะ2,900อ่ะลองกดสัก2
มาไอ้เหี้ยตัวหน้าตู้
ไอ้เหี้ยตอนแรกที่กูเปิดได้อะโคตรดีใจ
อะไรไอเนี่ยนะ
คิดเอาไว้ว่าใช่แน่
ใช่เหรอ
ตัวหน้าตู้ตัวหน้าตู้
กูนึกว่าตีมันเป็นยุคหินไอ้เหี้ย
มันทีมอียิปต์ไอ้เหี้ยพันปีไอ้เหี้ย120รอบ
อย่า
เฮ้ยกูว่ามันต้องลองไว้120รอบอ่ะมันออกแน่เว้ย
เสียเวลา
เหี้ยโอ้โหเหี้ย
โตมึงกดไปเลยหนึ่งเดียวกดแบบชัวร์ไปเลยมึงไม่ต้องไปเล่นเหี้ยอย่างเงี้ยถ้ามันจะมามึงออกเว้ยเชื่อกู
ได้
ถ้ามันจะมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คลิปสั้นคลิปสั้นคลิปสั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องหันมันต้องหัน3ครั้งปาฏิหาริย์เอาลืมกด cancel ไอ้เหี้ยกูกำลังพูดชื่อท่ากูลืมกด cancel เฉย
รียบร้อย
ไอ้เหี้ยกระสุน
เอาใส่ตู้ให้มึงมา
เดี๋ยวไปเปิดสัปดาห์หน้า <laughs> ไม่ใช่สัปดาห์หน้าวันพรุ่งนี้เก็บไว้วันพรุ่งนี้มีคลิปลงบ้าง โอเคฮะทุกคนไปอีกรหัสหนึ่ง อยู่ไหนวะ รหัสไหนเนี่ย รหัสนี้
กูอยากหารหัสลองอีกรหัสเอาไว้ปั่นอ่ะมันว่างเกินเนี่ย
รหัสกูอะ
เอาละครับทุกคนวันนี้ก็วันนี้เฮียอะไรอ่ะเอาละครับทุกคนเปลี่ยนรหัสละ เราเปลี่ยนรหัสมาอยู่รหัสนี้นะ
แล้วกูจะปั้นของ
มึงก็เล่นไปเลย
ไม่เอา
มึบ
ไม่ค่อยได้เล่น
จังหวะนี้ อาปากแล้วค่อยกด
ไก่โทวะอะไรไก่
โอ้ พีร้อย
เต่าเหี้ย
นินจาเต่า
โอ้กูนี่ตัวนี่ตัว
ตั้งเก่าไอ้เหี้ย
กูรับไม่ได้ว่ะ เพื่อร้องไห้แล้วเพื่อ
หลอกว่าจะกดเพชรไงหลอกว่าจะกดเพชร
ใช่เหรอเราไม่กดเพชรเหรอ
เออหลอกว่าจะกดเพชรจริงๆไม่กด
แล้วกดไปเลย เห็นบี้ยังว่ามี500เนี่ยโอ้มันต้องใช้แล้วเหรอ
หนึ่ง
หลอกกดเพชร
500ครั้งเหรอ
เราได้กดเพชรกี่รอบ
ยกเลิก500ครั้ง
เอาดีกูรักเลยยกเลิก500ครั้งอ่ะ
ยกเลิก500ครั้งไอ้เหี้ยกดเพชรรอบนึง
6 7นี่หลอกมันสับขาเกมไม่รู้เกมไม่รู้
หลอกเกมไม่เกมไม่รู้
เกมไม่รู้เกมให้แล้วเดาเลยเกมไม่โง่เหี้ยเตรียมหุยละโอ้โหเหี้ยตะกี้ ไอ้เหี้ย
อะไรนะไอโชว์ลงไปนอนนี่หรอ
เอ้ย มาละรอบเนี้ย
ว่ามันลืมอ่ะ มึงเอาลงตู้
เตรียมลืมใส่ตู้วะมันชื่อเหี้ยวะดูครับ
นั่น
อนุบิสบาว ไหนวะ
มึงอาจจะเป็นเพราะมึงใช้ภาษาอังกฤษนะเว้ย
ไอ้เหี้ย 1.50 เออเชี่ยกูใช้ภาษาอังกฤษป่ะวะเปลี่ยนภาษาดีกว่า ออกเปลี่ยนภาษา
เขมร
พ่อ
มันมีกูใช้อะไรเหี้ยรักเลยอ่ะภาษาเขมรอ่ะเอาอะไร
เกาหลี
เกาหลีอ่ะ
เออประเทศของไลน์อ่ะ
มาเกาหลี
เอ
เอ
ไม่ใช่ไต้หวันนะ
เอา
ไม่
ไม่
อะไรไลเฟน
ประเทศไต้หวัน
เฮ้ยพูดอะไรออกคลิปอ่ะ
มึงโดนด้วยมึงโดนด้วยพี่
ถ้าอยู่ดีๆกูหายไป
เอากูตามมึงไปคนแน่
เอาล่ะทุกคนเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไต้หวันเรียบร้อย
เกาหลีไม่ใช่
ไอ้เหี้ย ไอ้กูไม่ตัดออกด้วย
กูไม่หายคนเดียวละ
แล้วกดภาษาเกาหลีเรียบร้อยแล้วกดไปเลยนี่นะรอบแรกเหมือนเดิมภาษาเกาหลี
ส่งจินอูต้องออกแล้วเปล่า
จง ออกมา ลาวตารของฉัน บาวอนุบิส โอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอนุพิษแม่งไอ้เหี้ยดำปึ๊ด
เปลี่ยนได้
อะไร
มึงเชื่ออะไรไหมตอนนี้กูดูกูไม่ลุ้นเลยเพราะว่ากูรู้สึกว่ามันไม่ออกแน่ๆ
เหี้ยแม่ง
กูดูเน็ตดูอะไรดูคนอื่นเปิดแล้วไอ้เหี้ยควยอะไรเนี่ย
เฮ้ย1 2แมวตอนโดด3 4
ตอนวิ่ง
5ไม่ตอนยืนตอนกลับมายืนเว้ย แสดงว่ากลับเข้าตู้
เอาไม่ถึงพื้นอะไรอ่ะ
ไม่ มันเดินกลับมามันกลับเข้าตู้เว้ยจงออกมา
หนึ่งตั๋วหนึ่งภาษาห้าตั๋วรอบหนึ่งไอ้เหี้ยหนึ่งภาษารอบหนึ่งภาษาละรอบภาษาละรอบ
โอ้โหเปลี่ยนโคตรนาน
ไอ้เหี้ยกูต้องทำอะไร
ญี่ปุ่นไหมญี่ปุ่นไหม
ญี่ปุ่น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 
เอ้ยหรือว่าเปลี่ยนไปแบบใกล้ใกล้ใกล้อียิปต์หน่อย
อะไร
ไอ้ภาษาที่มันใกล้ๆอียิปต์อ่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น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 
ไม่มีเลย ไม่มีทวีปเดียวกันเลยนะหี
กูให้ทุกภาษาเฮียอนุบีสื่อจะออกมาในกาชาตูนีโอเคเข้าใจไล่สัตว์ เอออนุบีจะออกมาในกาชาตูนีเดสกา เอาขึ้นเฮียกูต้องกดซ้ายหรือขวาเนี่ย เอากดอะไรของกูเนี่ย
เอา
เอากดเฮียอะไรของกูเนี่ยปิด
ผจญภัยโลก
มันเป็นข้อ
เอากูต้องเข้าตรงนี้วะ
โชว์มันคำชี้แจงว่า
อ้าวปัดออก ไอ้เหี้ย เฮียเมื่อกี้กูกดฝั่งซ้ายฝั่งขวาวะ
อาจจะคำชี้แจงบอกว่าอนุบิไม่มีให้มึงเลยสัตว์
เมื่อกี้
ไม่
มันเป็นคำกล่าวขอโทษว่าลืมเอาดูใส่ไว้ในตู้เลย
โอ้กูต่อยนะไอ้สัตว์ GM เฮียไอ้สัตว์บอกเลยว่าดูวิทเขาใส่ตู้กูต่อยนะ
เปิดแทบตายไอ้ควายลืมไม่มีในตู้
ไอ้เหี้ยเอ้ย มาละ
ลองลั่นบีรหัสไปดิสัก300
แมวกดไม่ไงจะว่าเกมเผลอจะว่าเกมเผลอ
เอ้ยใกล้ความจริงละอันนี้คือ
ใกล้ความจริงละ
ที่อนุบิสใช้แบบเล่นตอนแก้เบื่อ
คือต้องเปลี่ยนภาษาอะไรอีกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอโชว์ตอนลูกศรเว้ยตอนลูกศรขึ้นเว้ยตอนลูกศรขึ้น
อะไร
ลูกศรเหี้ย
เอ้ยมันโดดมันโดดลงตู้โชว์มันโดดลงตู้ก็เลย
นี่ไอ้ลูกศรขึ้น แมวโดดออกตู้ไอ้เหี้ย ลองละหลายรอบ
สัตว์
ยำ
เย้ความงมงายนี่มันอะไรกัน
ออกมาไอ้เหี้ย โอ้เอ้ยมีหูแมวเหมือนกันมีหูแมว
ไอโชว์อันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเริ่มเป็นสปริงแล้วเริ่มเป็นสปริง
บ้านไปขวางหน้าบ้าน
สปริงเนี่ยตะกี้เมื่อกี้เริ่มเป็นสปริงแล้ว
ใช่เหรอ
เริ่มมาอะไรมา
เอาเลยนะสองรอบรวดเลยนะ ไม่งมงายไม่อะไรทั้งนั้นไอ้เหี้ยอดูบีทมาแดกวิญญาณกันเลย
กระสุนหนึ่งนัดในรังเพลิง
กระสุนหนึ่งนัดในรังเพลิง
เอ้ยมึงก็ไปรอ
ออกมาเถอะขอร้อง ได้โปรด ได้โปรดเอาให้กูเถอะ
เกลือแน่
โอ้ พอละ เดี๋ยวไปตัดคลิปเปิดบี้รอบหน้าบ๊ายบาย
ออก ยากจริงว่ะ
ตูรีบอิบอิบอิบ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 